สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้นะ อ้อมนะคะ เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ของซากุระเบ่งบานค่ะ มาให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิของเกาหลีเขานะคะ ตอนนี้อ้อมนะคะอยู่ที่หมู่บ้านวัฒนธรรมนะคะ เป็นบ้านโบราณ แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นโรงถ่ายละครด้วยนะคะ ที่เมืองซูวอนนะคะ ดูเลย สวยอะดูสิอากาศตอนนี้นะสักประมาณ สิบสอง องศาค่ะ เราดูนะคะบรรยากาศนะคะของลูกทัวร์ที่ถ่ายรูปกับดอกซากุระกันนะคะ เห็นไหมอันนี้ให้ดูซากุระใกล้ๆนะคะ ลมกำลังพัดสบายมากเลยแหละ ซากุระของเกาหลีมันจะขาวค่ะ แล้วก็เด็กเอ่อดอกไม่ใช่เด็ก ดอกมันจะเล็กกว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ของญี่ปุ่นเนี่ยจะออกสีชมพูชมพูนะ อากาศดีมากเลยค่ะตอนนี้ อ่ะ เราดูบรรยากาศนะคะ ลูกทัวร์เราเริงร่ามากกับการถ่ายภาพ ผู้หญิงก็เป็นแม่เป็นนางแบบไปผู้ชายก็ถ่ายนางแบบไปนะคะ <laughs> เอาเตท่าสวยๆหน่อย เออ ฉันสวยคิดว่าฉันสวยแล้วก็ถ่ายไปเลย เดี๋ยวมันจะออกมาเองว้าวดีแนะนำดีจริงๆอ่ะ อันนี้คือดูใกล้ๆนะคะกำลังพลิ้วไหวเลยเห็นปะซากุระจ้าสำหรับดอกสีชมพูอมม่วงตรงนี้นะคะ ชื่อว่าดอกจินตะเลนะคะ ก็สีก็คล้ายๆกับดอกเฟื่องฟ้าบ้านเรา มันก็จะเป็นไม้พุ่มนะคะ ดอกไม้เหล่านี้ไม่มีกลิ่นนะคะ มันเป็นดอกไม้เมืองหนาวอะสู้สู้บ้านเราไม่ได้เนาะ ส่วนสีเหลืองอันนี้นะคะ ก็คือดอกเคนารี ก็บานสะพรั่งอีกเช่นเดียวกันนะ ถ้าเห็นดอกเคนารีบานก็เตรียมตัวได้ว่าโอเคเราจะได้เจอดอกซากุระแล้วแน่ๆนะคะ เป็นไม้พุ่มเหมือนกันนะ อันนี้นะคะแอบเก็บภาพดอกไม้ที่เขาปลูกอยู่ในกระบะมาฝากด้วย เออ เพราะแบบชอบดอกไม้ไง ดูสิ มองดอกไม้ดอกไม้แล้วมันก็มีความสุขเนาะ อ่า เห็นไหมคะ ดอกเคนารีนะ ถูกปลูกเป็นแถวยาวไปเลย เป็นไม้พุ่ม มันปลูกรวมกันก็สวยดีนะคะ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้แต่คล้ายดอกบานชื่นบ้านเรา คลิปนี้มีแต่ดอกไม้นะจ๊ะ เอาความสดชื่นมาฝากทุกคนค่ะ ตรงนี้ไหกิมจินะจ๊ะ ที่ใครได้ดูแดจังกึมเนี่ย ตรงนี้แหละ เป็นถือว่าขุมทรัพย์นะจ๊ะ ที่มีค่าสมบัติที่มีค่าของเกาหลีเขา ใช้หมักกิมจิ ใช้หมักทำเต้าเจี้ยวน้ำปงน้ำปลา เรามาเจอดอกไม้อีกชนิดหนึ่งแล้วนะคะ ต้นใหญ่มากเลย แล้วก็ดอกมันก็ใหญ่มากด้วย เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ อ่า เห็นไหมอันนี้คือดอกแมกโนเลียนะจ๊ะ หรือเกาหลีเขาเรียกว่าโมกยอนนะคะ มันจะมีสีขาวกับสีชมพูอมม่วง อ่านะคะ ดูดูดอกแมกโนเลียใกล้ๆนะคะ ดอกมันใหญ่มากอะแต่เหมือนกับว่าเออ มันจะแบบมีกลิ่นหอมใช่ปะ แต่ที่ไหนได้ มันไม่มีกลิ่นเลย นี่นะคะ เอาล่ะ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศของดอกไม้เกาหลีนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิมาให้ดูกันนะคะ ทักทายกันด้วยความสดใสนะจ๊ะทุกคน มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ